ผู้ชมคะขวัญเชื่อว่าผิวที่ขาวกระจ่างใสอมชมพูนะคะ เป็นผิวในความฝันของสาวๆทุกคนค่ะ แต่จะมีใครคะที่ทราบบ้างว่านอกจากความขาวกระจ่างใสจะทำให้เราสวยแล้วก็มั่นใจแล้วเนี่ยยังสร้างโอกาสดีๆในชีวิตให้มากมายเลยทีเดียว วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษท่านหนึ่งค่ะ ที่จะมาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ อาจารย์มงกุฎสิงหนานผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ของ พี ไว ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายๆคนสงสัยเอ๊ะ
อืม
ขาวกระจ่างใสอมชมพูที่กำลังเป็นเทรนด์ฮิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้
ใช่
อย่างที่ขวัญบอกไปแล้วนะคะ นอกจากจะทำให้เรามั่นใจแล้วเนี่ย สามารถสร้างอะไรดีๆให้กับชีวิตเราได้บ้าง
ความขาวสร้างโอกาส
ค่ะ
ความขาวสร้างความจริงใจ
อ่า
คนที่มีประกายเปล่งขาวกระจ่างใสเนี่ย
ค่ะ
ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ว่าชายหรือหญิง
อืม ค่ะ
แล้วเราเห็นหนุ่มๆซุปเปอร์สตาร์นะ ซุปตาซุปตาเนี่ยนะ
อ่า
ในเกาหลีเนี่ยขาวกลิ้งกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ในเมืองไทยถ้าดำๆหรือว่าคล้ำๆหมองๆเนี่ย ไม่ค่อยได้รับโอกาส คนจะจีบเขาก็เอาไว้คนสุดท้าย จะไปสมัครงานเป็นเซลล์เป็นขายของก็เอาไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าขาวๆมาก็โอเค
อ
เพราะว่าลูกืค้าชอบมีความเป็นมิตร
ม ค่ะ
นะขาวอมชมพูหมายถึงมีสุขภาพดี เพราะเลือดเนี่ยมันเลียไหลเวียนได้ดี
ค่ะ
แต่ถ้าขาวแบบกระดาษ อันนี้พวกขาวซีด อันนี้ก็ไม่ดี
อืม
ต้องขาวอมชมพู
ค่ะ
ชมพูแบบพีไว้นี่แหละ
อ่า ค่ะโหยอาจารย์ขาวขวัญฟังดูแล้ว ตัวขวัญเองก็ไม่ได้ขาวกระจ่างใสอมชมพู อย่างนี้จะมีตัวช่วยหรือมีวิธีการเคล็ดลับยังไงคะที่จะให้แบบขาวแบบมีสุขภาพดีคะ
คุณขวัญยังไม่ขาวกระจ่างใส
ค่ะ
คุณขวัญใช้เครื่องสำอางมาตลอดชีวิต
อืม
มันมีเครื่องสำอางบางอย่างไปกระทำให้พันธุกรรม
ค่ะ
หรือระดับโครงสร้างของเซลล์ผิดปกติ
อืม
มีอาการดื้อยา มีอาการรับเคมีมาใหม่ แล้วมันก็ปรับตัวมันเอง
ค่ะ
จนกระทั่งมันเนี่ยหาตัวมันเองไม่เจอละ
อืม
กลายเป็นเซลล์ที่มีความผิดปกติ ผมเรียกมันว่าเซลล์ดำถาวร
ค่ะ โอ้โห ฟังดูแล้วไม่อยากเข้าใกล้เลยค่ะเซลล์นี้
เพราะมันไม่สามารถทำตัวเองให้กลับมา fresh สดสด fresh fresh เหมือนตอนเด็กได้อีกแล้วเป็นเซลล์ดำถาวร
ค่ะ
ถ้าปล่อยมันไว้นะ แล้วไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะ เป็นมะเร็งผิวหนังได้
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะใช้ครีมอะไรกับตัวกับแขนกับหน้า และที่สำคัญกับบริเวณดวงตาอันกระปิ้งปิ้งของเราเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะขาวขึ้นได้ต้องแก้ที่สาเหตุแท้จริงอันนี้
อืม
ไปหาครีมอื่นมาทารอบตัวเท่าไหร่
ค่ะ
พอผิวหนังชั้นนอกมันเริ่มดีดตัวออกไป เราก็กลับมาดำถาวรเหมือนเดิม
อืม
มันคือไลโคปีน
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ไลโคบันไดนะ ต้องใช้ปีนเอา
<laughs> ค่ะ แล้วตัวนี้จะหาได้จากที่ไหนคะไลโคปินเนี่ย
ไลโคปีนเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่ในผลไม้สีแดงและต้องสุก
อืม
ก็คือมะเขือเทศ
ค่ะ อ่า
อ่าแต่คุณกินลูกเดียวนะไม่พอขาวหรอกท่าน
ค่ะ
ต้องกินเป็นตะกร้า
โอ้โห
แต่กินมะเขือเทศอย่างน้อยสิบลูกต่อวันสดๆทั้งตะกร้าและเป็นมะเขือเทศสุกเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ไม่ต้องกินข้าวละ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะมันอิ่ม
อ๋
และไอความเปรี้ยวความเป็นมะเขือเทศก็จะทำให้ระบบไหลเวียน
อ
เพราะมันเป็นกรด
อืม
ทำให้กระเพาะกระเพาะเนี่ยเสียหายได้
ค่ะ
ตอนเราก็ต้องสกัดเอาแต่ไอไลโคปีนนี่ออกมา
ค่ะ
แต่ไลโคปีนไม่ได้มีมากในมะเขือเทศสีแดง มันมีมากอยู่ในมะเขือเทศที่เราไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
มันคือมะเขือเทศสายพันธุ์สีม่วง
มะเขือเทศสีม่วง
ม่วงม่วงนี่แหละม่วงเหมือนในไทยผมเนี่ยนะ
ตั้งแต่เกิดมายี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอจริงๆค่ะอาจารย์
เพราะมันแพงมากและไม่สามารถวางตามท้องตลาดได้ เขาปลูกปั๊บห้องแลบเก็บเกี่ยวเข้ามาทำยาเลย
ค่ะ อืม
อ่า มีอีกเยอะนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังผมเล่าให้ฟัง ที่เขาปลูกแล้วเราไม่เคยเห็นเลย
อืม ค่ะ
เขาเก็บเกี่ยวเข้ามาดึงเอาไลโคปีนออกมา แล้วก็อัดเข้าไปในพีไว้ เพื่อที่จะ
อืม
เอามาให้กับผมได้จำหน่ายท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
แล้วนอกจากไอตัวไลโคปีนตัวนี้นะคะยังมีคุณสมบัติอื่นๆหรือว่ามีส่วนประกอบอื่นๆไหมคะที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นที่ที่แบบว่าขวัญจะมั่นใจได้เลยว่าทานแล้วสวยแน่นอน
ครับ อ่า พอเราขจัดเซลล์ผิดปกติ เซลล์ดำถาวรเนี่ยออกไปจากร่างกายปั๊บ
ค่ะ
เราต้องใช้สารสกัดจากดอก คำฝอย
อื
ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นด้วย
ม ค่ะ
พอมันยืดหยุ่นมีความแข็งแรงเราเติมคอลลาเจนเข้าไป ให้ช่องว่างระหว่างเซลล์ระดับชั้นผิวเนี่ยมีมีการอุ้ม
อืม
พอมันยืดหยุ่นอุ้มน้ำปั๊บผิวมันก็ตึง
อ่ะ
ตึงไม่ไม่ไม่เหี่ยวย่นแบบนี้
อ่าค่ะ
พอมันเหี่ยวย่นมากๆเข้ามันก็เหมือนตีนกาเราเนี่ย
เปล่งปลั่ง
พอหลายๆเส้นอูเริ่มคล้ำแต่พอมันตึงก็ขาว
<laughs> ค่ะ อืม
อ่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่คอลลาเจนเราก็ใส่ตัวสารสกัดจากดอกคำฝอย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เลยต้องสารใส่สารต้านอนุมูลอิสระ
โอ
ที่มาจากชาเขียว
้ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้หัวใจเต้นช้าด้วยแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญด้วย
โอ้โห
ทำให้เร่งการเอาเซลล์ที่ผิดปกติออกไปแล้วก็เอาเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด
ค่ะ อืม
เพราะเราต้องการผลลัพธ์ขาวใน ยี่สิบ วัน
ค่ะ
ตามเป้าหมายของการผลิตสินค้า
ค่ะแสดงว่าทานพีไวท์เม็ดหนึ่งนี่ช่วยได้หลายเรื่องมากเรื่องแรกเลยเห็นชัดๆนะคะเป็นเมนเลยก็คือความขาวกระจ่างใสอมชมพูและช่วย
ขาวกระจ่างใสสไตล์เกาหลี
ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย
ใช่แล้วครับฟรีเรดิคอลมาจัดการ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของให้ผิวพรรณแล้วก็รวมถึงให้หุ่นกลับมากระชับเฟิร์มด้วย
เพราะว่าตัวสารสกัดจากชาเขียวเนี่ยก็จะมีความสามารถทำให้หัวใจเนี่ยเต้นช้าลงพอหัวใจเต้นช้าลงความสมดุลอะไรก็เกิดขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอเรานอนหลับสบายขับถ่ายปกติการเผาผลาญปกติเราก็จะผอมลง
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายหลักเป้าหมายหลักคือให้ขาวได้ใน
ค่ะ
ยี่สิบ วันโดยไม่ต้องเสี่ยงความตาย
ค่ะ
ให้ตัวแท็บเล็ตนะฮะเราไม่ได้ใช้แคปซูลนะแคปซูลืมีสารตกค้างอันตรายมากเราใช้แท็บเล็ตพอเข้าไปปุ๊บเขาก็กระจายตัวหนึ่งเม็ดนี่ให้ผล
ค่ะ อ ม ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เพราะว่าเราจะกินเม็ดใหม่เมื่อเช้าวันใหม่เท่านั้น
แสดงว่าวันละแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นเองก็พอเพียงแล้ว
ใช่ครับ แต่ใครที่อยู่ในแบบคอร์สเจ้าสาว
ค่ะ อ่า
อ่าหรือแบบนะแฟน
ต้องการเร่งด่วนเข้าไปอีก
จะไปเดทกับแฟนแบบให้แบบ
ค่ะ
ช็อกเลยว่าอุ้ยเธอขาวขึ้นได้ยังไงเนี่ยหรือเป็นโปรแกรมเรียกแฟนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ะ โอ้โห ค่ะ
สองเม็ดได้ไม่อันตราย
อ่าอาจารย์คะรู้สึกว่าอาจารย์จะเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเหลือเกิน
อืม เน้นย้ำครับ
ตัวนี้เนี่ยค่ะปลอดภัยมากน้อยไว้วางใจได้ขนาดไหนคะ
สินค้าเนี่ยได้รับรางวัล เอส จี เอส
อืมเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
เป็น โรงงานมาตรฐานที่มีคุณภาพในการผลิตมาตรฐาน เอส จี เอส
อืม
เราเคยคุยกัน ไอ เอส โอ ไอ เอส เอส โอ ใครที่มีความรู้จริงๆเนี่ยก็ต้องไปดูว่า
ค่ะ
ไอ เอส โอ ปีไหน
อืม
แต่ถ้าเอส จี เอส นี่ แข็งกว่าเจ๋งกว่ายากกว่าและเราได้มาแล้ว
อ่ะ
ถัดไปก็คือฮาลาลมุสลิมทานได้และถัดไปก็คืออย.ของจริง
อ๋อ ค่ะ
คุณเจอข้างๆมีข้างๆบ้านอาจจะมีขายตามห้างร้านอาจจะเจอของปลอมพ่อของผมของดีโดนก๊อปปี้เรียบร้อยแล้ว
อ
เพราะนั้นถ้าท่านสั่งซื้อตรงนี้
ม ค่ะ
ของจริงและราคาดีกว่าครับ
ค่ะ ระยะเวลาเห็นผลก็คือยี่สิบวันที่อาจารย์บอก
ยี่สิบวันขาว ครับเรียกว่าขาวไม่ต้องใช้เครื่องสำอาง
ค่ะอาจารย์คะมีอีกหนึ่งคำถามซึ่งขวัญเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านคงจะสงสัยอาจารย์เนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงมากคนหลายๆคนประทับใจมาแล้วทำไมอาจารย์ถึงมาการันตีอาหารเสริมพีไว้ตัวนี้ล่ะคะ
เพราะว่าเจ้าของครับ เจ้าของเนี่ยเขามีนโยบายในการผลิตสินค้าแบบมีคุณธรรม
อ
เลือกืสินค้าแต่ละชิ้นมาต้องดูดซึมเข้าร่างกายได้จริงข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
ม
จะต้องมาในราคาที่เป็นไปได้ไม่ใช่ต้นทุนนิดหน่อยอยู่ในกระแสแล้วก็ขายแพงเวอร์ผมถูกใจเจ้าของและกล้าเอาเกียรติประวัติของตัวเองมาการันตีหน้าจอว่าอันนี้กินแล้วขาวจริง
อืม
และกินแล้วก็ปลอดภัยจริง
ค่ะ
อ่าไม่งั้นก็เอาเกียรติประวัติแห่งความเป็นโหรระดับประเทศมานั่งคุยอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วขวัญเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะมั่นใจมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะคะจากเดิมมั่นใจแล้วจากการที่อาจารย์การันตีนะคะท้ายนี้ค่ะอาจารย์คะอยากให้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พีไว้ที่หลายๆคนจะเลือกเอาไว้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามในบ้านค่ะ
ครับ ครับ คุณขวัญออกจากบ้านมาก็ต้องแต่งหน้าให้โอกาสตัวเองสวยบ้างเราจะมีคนรักเราจะได้รับโอกาสดีๆก็ต้องเริ่มจากการให้โอกาสตัวเองคนที่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เคยคิดทำอะไรใหม่ชีวิตก็ไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นวันนี้ให้โอกาสตัวเองก่อนที่เวลาของคุณจะหมดลงนะครับ
ก็เป็นสั้นๆง่ายๆแต่โอ้โห ตึงใจมากเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษของเราที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็เคล็ดลับความสวยความงามให้กับสาวๆและคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์นะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์พีไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ